สวัสดีเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับผมกอล์ฟ จป.วพาเที่ยวครับ คลิปนี้ผมจะมา แชร์วิธีการเช็ครถแล้วก็เตรียมรถก่อนที่ผมจะใช้ออกทริปหรือว่าใช้ออกเดินทางไกลนะครับซึ่งแน่นอนว่าในการเช็ครถแล้วก็การเตรียมรถของแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอนนะเพราะว่าแต่ละคนใช้รถในการเดินทางที่ไม่เหมือนกันนะครับบางคนใช้รถยนต์บางคนใช้รถเล็กในการออกทริป และบางคนก็ใช้บิ๊กไบค์ซึ่งผมใช้ cb ห้าร้อย เอ็กซ์ ในการออกทริปเป็นหลักนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ข้อมูลในส่วนของ cb ห้าร้อย เอ็กซ์ นะแน่นอนครับในการเช็คของผมเนี่ยผมก็จะเช็คแบบง่ายๆตามสไตล์ของผมเลยนะครับ รถของผมมีอะไหล่ตกแต่งค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การ์ดหรือว่า crash bar กันล้มไฟสปอตไลท์การ์ดแฮนด์แล้วก็ถ้าเกิดมาในส่วนของด้านหลังก็จะเป็น ชุดปี๊บแล้วก็ชุด rack ข้างนะครับ ในการเช็ครถของผมก่อนออกทริปนะครับผมก็จะเช็คดูว่าเออไอ้การ์ดพวกเนี้ยมันยังแน่นอยู่หรือเปล่า มันมีน็อตตัวไหนที่มันคลายหรือว่ามันหลวมจากการใช้งานไหมผมก็จะนี่นะครับไล่ไล่ไล่ขยับแบบนี้ดู rack ท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะไล่ไล่เขย่าเขย่าแบบนี้ดูนะครับเนี่ยครับผมก็จะไล่ไล่ขยับดูทั้งสองด้านเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละถ้ามันหลวมเนาะมันก็จะมีแบบเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหรือว่า มีอะไรสั่นๆให้เราแบบรู้สึกสัมผัสมันได้นะครับซึ่ง ผมติดมานานและใช้ออกทริปก็หลายทริปในการขับขี่เนี่ยมันก็มีการสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์มันก็อาจจะทำให้พวกน็อตต่างๆเนี่ยมันคลายตัวแล้วก็เกิดการหลวมได้นะครับดังนั้นการออกทริปในแต่ละครั้งของผมอ่ะผมก็จะพยายามไล่เช็คทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว crash bar ตัว rack ของปี๊บแล้วก็รวมถึงตัวปี๊บด้วยนะครับว่า น็อตหรือว่าจุดยึดต่างๆเนี่ยมันยังคงทนอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าไฟสปอตไลท์ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมาขยับขยับจับจับดูนะครับว่าเออ มันหน้าหน้าของไฟเนี่ยเนาะมันแบบปรับขึ้นลงได้นะครับแล้วก็มันปรับหมุนได้ก็จะมาขยับขยับดูว่ามันยังแน่นดีอยู่หรือเปล่าพวกกาดหม้อน้ำก็เหมือนกันนะครับก็พยายามเอานิ้วเขี่ยๆดูนะครับว่าเออมันแน่นไหมมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขับไปแล้วมันหลุดกลางทางเนี่ยมันจะลำบากนะครับมันจะใส่ยากเนาะต่อมานะครับก็จะมาเช็คพวกน้ำมันต่างๆนะครับน้ำมันแรกเลยที่ผมจะเช็คก็คือน้ำมันเครื่องนะครับซึ่ง เครื่องบล็อกนี้เนี่ยปัญหาเรื่องน้ำมันหายหรือว่าน้ำมันรั่วซึมจากที่ผมใช้งานมาไม่เจอเลยนะครับไม่เคยเจอเลยในการเช็คนี่ก็ง่ายมากๆนี่นะครับผมรู้ว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนี่เขาจะมีตุ่มตรงนี้นะครับเป็นกระจกใสๆแล้วก็มีสเกลวัดให้เราด้วยนะมีสเกลสองขีดนะครับขีดล่างกับขีดบน ขีดบนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องเราเนี่ยอยู่ปิ่มๆขีดบนตรงเนี้ยแสดงว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยปกติไม่ได้หายไปนะครับอ่ะผมก็จะดูว่ามันอยู่บริเวณตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าการดูเราก็ต้องตั้งรถให้ตรงเก้าสิบองศานะครับแล้วก็รอสักประมาณหนึ่งนาทีแล้วกันเดี๋ยวน้ำมันเครื่องก็จะค่อยๆไหลลงมานะครับ เช็คง่ายนะครับ ไม่มีอะไรตรงนี้ มันจะมีกระปุกน้ำมันตรงนี้อันหนึ่งนะครับ มันก็จะมีคำว่า low นะครับกับ upper เราก็ดูนะครับว่าเออขีดเนี่ยมันอยู่ระหว่าง upper หรือเปล่า มันต่ำไปหรือเปล่านะครับ ถ้ามันต่ำไปก็ควรเอาไปเติมนะครับ แต่จากที่ผมดูมาใช้มา สาม ปีเข้าปีที่ สาม มันก็ปกติตลอดนะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่น่าห่วงนะครับ อันนี้น้ำมันตรงนี้ ทีนี้นะครับ เมื่อผมดูตัวน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาดูไอ้ตัวน้ำหล่อเย็น ซึ่งไอ้ตัวน้ำหล่อเย็นเนี่ยมันอยู่ด้านในผมมองไม่เห็นนะครับ ผมก็จะมาเช็คพวกตรงนี้นะครับ ตรงที่มันต่อกับตัวหม้อน้ำนะครับว่าเฮ้ยมันมีรอยรั่วซึมหรือเปล่า มันมีรอยน้ำหล่อเย็นเนี่ยกระเด็นออกมาไหม ก็จะมาคอยสังเกตดูตรงนี้นะครับว่ามันมีไหม ถ้ามันมีก็จะได้ส่งซ่อมนะครับ แต่ว่าใช้มานานแล้วก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยแห้งสนิทเลยนะ ไม่มีการรั่วซึมออกมาเลยนะ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาดูในเรื่องโซ่ ซึ่งไอตัวโซ่เนี่ย cbห้าร้อย เอ็กซ์ ของผมมันไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตรงเนี้ยผมก็จะมาดูนะครับว่าเออ ก่อนออกทริปเนี่ยไอ้ค่าสเกลตรงเนี้ยสีเงินสีเขียวสีแดง ไอ้ขีดตรงเนี้ยนะครับมันอยู่ระหว่างสเกลตัวไหน ถ้าเกิดมันอยู่ที่สีเขียว หมายความว่าโอเคโซ่เราปกติไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปพร้อมใช้งานนะครับ แต่ถ้าโซ่ของเรานะครับนี่มันอยู่ระหว่างสีเงินหรือว่าอยู่สีแดงนะครับ นั่นหมายความว่าโซ่เราเนี่ยมีปัญหาและมันอาจจะตึงเกินไปหรือว่าหย่อนเกินไป อันนั้นต้องปรับตั้งใหม่นะครับ โซ่ cbห้าร้อย เอ็กซ์ ในการดูแลของผม ผมจะดูแลแบบ hardcore นะครับ ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันชุ่มฉ่ำตลอดเวลาเหลือเกิน แต่มันก็ต้องแลกมากับด้วยรถเปื้อนคราบน้ำมันนะครับ ผมอัดจาระบีอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> ผมไม่เคยใช้น้ำยาสำหรับฉีดโซ่เลยนะครับ จาระบีล้วนๆนะครับ นี่จาระบีใหม่ๆเลย เอาใส่แปรงสีฟันนะครับ แล้วก็ถูเนี่ยดูดิครับ ถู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 ดูดิ ฉ่ำมาก ชุ่มฉ่ำมาก โซ่ผมนี่คือเงียบกริบนะครับ ไม่มีเสียงกุกกุกกักกักเลย <laughs> แต่ว่าน้ำมันเครื่องนี่กระเด็นซะเลยนะครับเนี่ย โดนล้อด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องโดนดุมโดนล้อด้านในนู้นเหมือนกันนะครับ เนี่ยข้างในตรงเนี้ยน่าจะเละนะครับ ซึ่งไอตัวโซ่เนี่ยผมจะบอกว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยไม่เคยมีปัญหานะ แต่ผมเป็นคนที่กังวลมากในการขับขี่รถคือกลัวโซ่ขาดแล้วผมต่อไม่เป็น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขับกระโชกโคกฮากจนเกินไป โอกาสที่โซ่มันจะขาดคือต่ำมากนะครับ อืม ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องขับกระชากให้มันมากนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาดีๆนะครับ พยายามหยอดน้ำมันหรือว่าเติมน้ำมันให้มันชุ่มฉ่ำอยู่เสมอ อย่าให้มันเป็นสนิม อืม แค่นั้นเอง มันก็จะอยู่กับเราได้นานนะครับ แล้วโอกาสที่มันจะขาดระหว่างที่เราขับขี่มันก็จะมีโอกาสขาดยากนะครับ ในส่วนต่อมานะครับที่ผมจะเช็คก็จะเป็นระบบไฟ ซึ่งระบบไฟของ cbห้าร้อย เอ็กซ์ เนื่องจากรถมันยังใหม่อยู่เนาะ ปัญหาไม่มีนะครับ แต่ว่าก็เช็คเอาไว้ก่อนก็ดีเหมือนกัน พวกไฟเลี้ยวนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับว่าเออมันขึ้นสถานะปกติไหมซ้ายขวานะครับ อ่า เสียงแตรนะครับ ไฟสูงไฟต่ำอย่างเงี้ยครับ เออ สวิตช์ on off ตรงนี้นะครับ ก็ลองแบบสตาร์ทลองกดเปิดปิดดูว่ามันปกติหรือเปล่า ซึ่งก่อนออกผมก็จะเช็คพวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะเปิดแล้วก็ลองมาเดินไล่ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ ว่าเออไฟมันทำงานปกติไหม มันมีตรงไหนที่มันขัดข้องหรือเปล่านะ เพราะว่าไฟหน้าไฟเลี้ยวเนี่ย หรือว่าไฟหลังก็ตามนะครับ มันสำคัญมากๆต่อการเดินทางนะ เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเดินไล่มาดูนะว่าเออมันติดไหมนะครับ ไฟตูดไฟสองข้างแล้วก็ไฟส่องทะเบียนนะครับ เออมันก็ติดปกติก็พร้อมเดินทางนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาดูตัวโช้คนะครับว่าเออโช้คของเราเนี่ยหลังจากที่ใช้งานมาแล้ว แล้วเรากำลังจะออกทริปใหม่เนี่ยโช้คมันมีการรั่วซึมหรือเปล่า พวกน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันมีการไหลออกมาไหม ผมก็จะใช้วิธีการเอามือลูบดูแบบนี้เลยเนี่ยลูบไปลูบไปแล้วก็ดูซิมีไหมอ่าไม่มีนะครับ แห้งสนิทก็หมายความว่ามันยังปกติพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนจานเบรกดิสเบรกก็ไม่รู้จะตรวจยังไงนะครับ มันคงไม่มีปัญหาอะไร ก็เอามือต้อยๆดูนิดนึงเนี่ย <laughs> ลูบๆดู ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ เขย่าเขย่าไอตัวปั๊มเบรกดูดิมันโคลนเคลนไหมมันเป็นยังไงไหมนะครับก็จับจับลูบๆคลำๆดูนะ ซึ่งชุดนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับหลักๆแล้วผมก็ดูนี่แหละ ไอตัวน้ำมันโช้คนี่แหละว่ามันรั่วซึมหรือเปล่าโช้คแตกหรือเปล่า ซึ่งไอตัวโช้คหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะพยายามส่องๆดูด้านในนะครับ ว่าเออมันมีอะไรรั่วซึมออกมาหรือเปล่า ก็จะสังเกตดูนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโช้ค Modify นะครับ ซื้อมา สองพันห้าร้อย บาท ใช้มาแล้วก็ สองถึงสาม ปี ยังไม่พังนะครับ ใช้ดีมาก หนึบมากเลย ดีกว่าโช้คเดิมเยอะนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็จะมาเช็คลมยาง ซึ่งผมจะบอกว่าในการเช็คลมยางของผมอะเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีตัววัดลมยางเนาะว่าค่าเท่านี้ปกติ แต่ผมไม่มีนะครับ <laughs> ผมไม่มีผมเช็คยังไง เช็คแบบบ้านๆโดยวิธีโบราณนะครับ เอามือบีบดูนะครับ นี่ถ้ามันแข็งแสดงว่ามันใช้ได้ <laughs> ซึ่งแบบนี้มันเช็คได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ดีหรอกนะครับ เออ มันเป็นการคาดคาดเดาคาดคะเนเอานะครับ เพราะว่าแรงกดของเราเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีแรงกดนะ อืม กดนิดเดียว ก็เจอยางแข็งๆก็กดไม่ลงแล้วก็อาจจะบอกว่าแข็ง แต่พอไปวัดลมยางจริงๆ มันอาจจะไม่ได้ค่าตามมาตรฐานก็ได้ ดังนั้นก็ซื้อเครื่องวัดลมยางติดไว้ก็ดีนะครับ เออ เราจะได้แบบวัดได้อย่างแม่นยำนะครับ แต่ผม ใช้วิธีกดๆเอานะครับ เออ อย่างเงี้ย เออ แข็ง แข็งโป๊กเลยนะ ก็ใช้ได้นะครับ อืม พร้อมออกทริปนะครับ <laughs> สำหรับการเช็ครถเบื้องต้นและเช็คอย่างรวดเร็วของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละรถมันยังใหม่อยู่นะครับ ปัญหาต่างๆ จุดรั่วซึมมันอาจจะยังไม่มี ซึ่งแน่นอนว่าในการเช็คมันก็อาจจะแตกต่างจากเพื่อนๆที่ใช้รถที่มีอายุมากแล้ว หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้รถเล็กก็อาจจะมีการเช็คที่ละเอียดแล้วก็เช็คมากกว่าที่ผมเช็คนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับยานพาหนะที่เราใช้เนาะ ในการออกทริปแต่ละครั้งนะครับ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือ หนึ่ง โซ่ขาด สอง ยางรั่ว ซึ่งในตัวโซ่ขาดอย่างที่ผมได้บอกไป โอกาสที่มันจะขาดมันน้อยมาก ถ้าเราไม่ได้ขี่จนแบบว่าสะบั้นหันแหลก หรือว่าขี่กระโชกโคกฮากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าโอกาสที่ยางจะรั่ว ผมว่ามีสูงมากๆ ดังนั้นผมก็เลยเตรียมอุปกรณ์เซตนี้ติดรถไปด้วย ซึ่งยางของผมมันไม่มียางใน พอมันรั่วผมพร้อมที่จะแทงทันที ก็ซื้อชุดนี้มานะครับ เนี่ยนะ คิดว่าเพื่อนๆเหล่าไบเกอร์น่าจะรู้จักกันดี เขาเรียกว่าตัวหนอนปะยางฉุกเฉินนะครับ รั่วปุ๊บแทงปั๊บ นี่นะครับ อุปกรณ์ครบกาวเกลียวมีหมดเลย แล้วก็มีสูบนะครับ แทงดึง แล้วก็เอาสูบ สูบลมเข้าไป ใช้ได้ขับต่อได้อีกยาวๆนะครับ อืม ก็จะเตรียมชุดนี้ติดไปตลอดนะครับ แล้วก็มีมีดน้อยด้วยนี่ตรงนี้นะครับ ส่วนในนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นพวกสกุไลไขควง หรือว่ากุญแจอะไรเล็กเล็กๆน้อยๆอะนะครับ อะนะ เทให้ดูนะครับ ผมก็เตรียมไปมั่วๆเหมือนกันเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ หกลงหกเหลี่ยมอะไรที่มันพอจะไขได้อะครับ ก็เตรียมติดไปด้วยเผื่อมันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆ ที่เราพอจะแก้ไขได้ เราก็จะได้มีเอาไว้แก้ไขเนาะ เพื่อที่เราจะได้แบบเดินทางต่อไปได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ถูกๆนะครับ อันนี้ก็หลักสิบ อันนี้ก็หลักสิบเหมือนกัน อันนี้ก็หลักสิบ หาซื้อได้ในแอปดำแอปส้มทั่วไปเลยนะครับ เช็คทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาแพ็คของ ซึ่งการแพ็คของผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะมีวิธีการจัดการของของทุกคนอย่างดีอยู่แล้ว ในอุปกรณ์ต่างๆของผมที่ซื้อมามันก็จะถูกแพ็ค มีกระเป๋าแยกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะง่ายต่อการจัดเก็บมากๆ ก็เอาไอ้พวกเนี้ยนะครับ ใส่ลงมาในนี้เลย กระเป๋านี่ สี่สิบแปด ลิตร ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ สี่สิบแปด นะ นี่ หกสิบหก นะครับ ใหญ่โตมโหฬารอลังการมากๆ แพ็คได้อย่างจุใจจริงๆนะครับ ก็เอานี่พวกเนี้ยนะครับ ที่เราจัดเตรียมต่างๆ เสื้อผงเสื้อผ้า เต็นท์เต็นท์อะไรเนี้ย ก็เอามาใส่นี่ ใส่เสร็จแล้วก็ยกมันขึ้นมา พาดปั๊บ ล็อกนะครับ พร้อมออกเดินทาง สำหรับในการเช็ครถแล้วก็จัดเตรียมรถก่อนออกทริปของผมก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆแต่ละคนก็คงจะมีวิธีการของเพื่อนๆที่แตกต่างกันออกไป บางคนพกยางในไปด้วย บางคนพกโซ่ไปด้วย บางคนต้องพกน้ำมันเครื่องไปด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ขึ้นอยู่กับรถของทุกคนเนาะ ว่าเราใช้รถแบบไหน ใช้รถอะไร เราก็จะทราบกันดีว่าในการออกทริปเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ในตอนที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เราจะได้งัดอุปกรณ์หรือว่างัดไอเทมที่เราเตรียมไปออกมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่า วันนี้ผมไปวิ่งมาราธอนมานะครับ ครั้งแรกในชีวิต ยี่สิบเอ็ด กิโล โอ้โห เกือบตาย ผมตื่นตีสามเพื่อที่จะไปวิ่ง ในระหว่างที่ผมวิ่งไป ผมก็คิดว่านี่ผมตื่นมาทำอะไร เราตื่นมาทำอะไรที่นี่ เราตื่นตีสามเพื่อที่จะมาวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล โอ้โห ยังเหนื่อย แต่ว่าผมวิ่งจบนะครับ นี่ผมวิ่งเพจหก ได้ สอง ชั่วโมงนะครับ เออ จบที่ สอง ชั่วโมงพอดี เพจหกคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าได้เหรียญมาแล้ว นี่เขาใหญ่มาราธอน สองพันยี่สิบหก ใครมาบ้างครับ <laughs> คือผมอ่ะเคยแต่แบบว่าตื่นตีสามเพื่อที่จะเตรียมตัวออกทริป แต่วันนี้เมื่อคืนเลยนะครับ ตื่นตีสามเพื่อที่ไปวิ่ง นี่เหรียญทองครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากๆนะครับ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย